สวัสดีครับก็กลับมาพบกับช่อง Sor meuang chai ช่องที่2นะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ แอดก็จะมาสรุปนะครับในชุด 2 ตัวล่างนะครับ ก็สำหรับหลักหน่วยล่างนะครับก็จะมี 1 2 5 และ 8 นะครับจับชน 2 สูตรนะครับชนที่ 1 กับ 2นะครับสำหรับหลักหน่วย 2 สูตร ในคลิปนี้นะครับแอดก็จะใช้ สูตร ในงวดที่ผ่านมานะครับ ชุดนี้นะครับก็จะเป็น 10 หน่วย ล่าง 2 สูตรชุดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า 1 4 นะครับหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ก็มีครบในหลักหน่วยนะครับ1 กับ 4ก็แอดยังไม่ได้จับคู่ให้นะครับสำหรับในชุดนี้ของช่องนี้นะครับ ก็ มาดูเลขดับนะครับ เลขดับล่างนะครับดับหลัก10ดับที่1นะครับดับหลักหน่วยดับที่0นะครับดับเพิ่มเติมนะครับดับหลัก10ดับ3นะครับเพิ่มเติม ดับหลักหน่วยเพิ่มเติมนะครับก็จะมีดับ8กับดับ9นะครับก็ ชอบก็ติดไว้นะครับอย่าไปตัดทิ้งนะครับ ใน เลขดับนะครับในเลขดับก็3นะครับก็ตัดออกไปนะครับ3ก็จะเหลือ52นะครับเหลือ52ชุดเดียวนะครับ ในสูตรนี้นะครับเหลือ52ส่วน72นะครับ72ก็เป็นเด่นชนเด่นนะครับ ตัวที่จะเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็ถ้าไม่เอาแต้มนะครับถ้าไม่เอาแต้มก็จะมีชุด12นะครับ51ได้นะครับ51หลัก10ล่าง หลัก10ล่างนะครับก็จะมี9 4 5 6และ3นะครับ นี่ก็เป็นแต้มนะครับ หลัก10ล่างนะครับ9 2 3 4 7นะครับก็ประมาณนี้นะครับ หลัก10ล่างชน2สูตร นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ แอดไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับช่วงนี้ หลัก10นะครับ9 4 5 6 3 9 4 5 6 3นะครับหลักหน่วย หน่วยล่างนะครับ1 2 5 8นะครับสูตรเดียวกันนะครับกับชุดนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับ14นะครับ วันนี้ก็ จับชุดนะครับก็จะมี91นะครับแอดลงให้ในช่องใหญ่แล้วนะครับ92 95 98นะครับ41 42 45 48 51 52 55 58 61 62 65 68 31 32 35 38ชุดที่มี3นะครับก็3หลัก10นะครับก็ตัดออกไปนะครับ ก็เอาไปใช้ บนได้นะครับ3 1 3 2 3 5 3 8นะครับก็จะมี2 3 3 2นะครับ3 5 5 3 3 8 8 3นะครับ ไป เด่นบนได้นะครับ ก็มาดูแต้มนะครับต่อไปก็จะเป็นแต้ม เทียบชน3สูตรนะครับ แต้มล่างนะครับ 7 1 4 5นะครับสูตรนี้นะครับ 7 1 4 5สูตรที่2 4 6 7 0 2 4 6 7 0 2สูตรที่3สูตรที่3สูตรนี้นะครับ สูตรแต้มนะครับ สูตรนี้จะมี6ตัวนะครับมี8 0 2 3 6 7 8 0 2 3 6 7นะครับ จับชน3สูตร นะครับ7นะครับมีครบ3สูตร ต่อไป1นะครับ4 4มี2สูตร5มีสูตรเดียว0นะครับแต้มล่าง ตัวเด่นนะครับชน3สูตรคือ7แต้ม7นะครับต่อไปแต้มรอง แต้มรองนะครับมีแต้ม4ชน2สูตร มีแต้ม6มีแต้ม0มีแต้ม2 4 6 0 2นะครับหมดนะครับ ก็แต้มรวม2ตัวล่าง ชนตัวเดียวนะครับแต้ม7มาไม่มาเอสไม่ทราบนะครับ แต้มรองนะครับ4 6 0 2 ก็ มา ตัดจากในสูตรนี้นะครับตัดจากในสูตรนี้ก็ แต้ม 7ก่อนนะครับแต้มเด่นนะครับแต้ม7ก็จะมี61นะครับ61 52แต้ม7 98ต่อไปนะครับ ชุดแต้มเด่นนะครับมี61 52 98ต่อไปแต้ม4602นะครับ4602ก็จะมี91 51 42 4602 4602นะครับเป็นตัวรอง นะครับที่เหลือนะครับ หลักหน่วยล่างชนที่1กับ2หลัก10ชน ตัวไหน ถ้าเลือกเด่นนะครับถ้าเลือกเด่น แบ่งครึ่งเลยนะครับแบ่งครึ่ง หลักหน่วย1กับ2นะครับเด่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นรอง นะครับแอดเทียบชนหลัก10ให้นะครับ มาไม่มาก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับตามแนวทางสูตรก็ตัวชนนะครับสูตรที่1 9 4 5 6 3 9 4 5 6 3นะครับ สูตรนี้นะครับแอดไม่ได้เทียบชนให้ในช่องใหญ่นะครับ9 2 3 4 7 ชน9นะครับ ชน4นะครับ5ไม่มี6ไม่มี ชน3หลัก10ล่างชน3ตัว2สูตรนะครับแต่ ไม่ทราบนะครับว่าจะมาไหมนะครับ หลัก10ล่างชน2สูตรนะครับชนที่9 4และ3นะครับ3ตรงตัวดับนะครับแต่ถ้าใครชอบก็ติดไว้นะครับ มีโอกาสนะครับมาได้ทุกตัวนะครับ ดับก็มาได้นะครับ วันออกรางวัลเขาก็ ใส่ครบนะครับ10หลัก เลข3เขาก็ไม่ได้เก็บไว้นะครับเขาก็ใส่ลงไปนะครับ ตัวชน หลัก10ชนที่943แต้มนะครับแต้มเมื่อสักครู่ ถ้าเป็นหลัก10ด้วย9นะครับหลัก10ด้วย9ก็จะมีแค่91 94 91 95 98นะครับตัวที่เข้าแต้มนะครับแต่ถ้าเป็นแต้ม สูตรหลักสูตรเดียวนะครับก็จะมี1นะครับมีแต้ม1ก็คือ92นะครับ92นะครับก็อยากให้ติดไว้นะครับ92 91นะครับ ในชุดคู่คู่นะครับที่เป็นเลขคู่คู่ แอดตัดออกนะครับ คู่คู่ตัดออก นะครับ ในสูตรเด่นคู่คี่นะครับจะมีสูตรคี่อยู่3สูตรนะครับสูตรเด่นคู่อยู่สูตรเดียวก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมา คู่คี่แบบนี้ หรือจะเป็นคี่คี่นะครับ ก็ไม่แน่นะครับ หลัก10ล่างชนที่943นะครับก็จะมี41นะครับที่เป็น ตัวเด่นจากสูตรระยะสั้นนะครับ41 41 51นะครับเด่นสูตรระยะสั้นนะครับ41ก็ไม่เข้าแต้มนะครับ มีในแต้มสูตร4ตัวนะครับแต้ม5 4 1ก็แอดสรุปนะครับ แอดสรุปเด่นไปที่52นะครับในช่องใหญ่นะครับ72ไม่มีนะครับในชุดนี้ ในสูตรนี้ไม่มี72 สรุปเฉพาะสูตรนี้นะครับสรุปเฉพาะสูตรนี้สูตรเดียว นะครับก็จะได้ตัวเด่นที่52นะครับ เด่นสุดนะครับ52เข้าแต้มชนตัวเดียวแต้ม7นะครับ แล้วก็จะมี ในชุดของ92 91นะครับคี่นะครับ41 51 61นะครับหลักหน่วยก็ชนที่1กับ2ในชุดที่หลักหน่วยเด่น2นะครับเด่นตัวเดียวเด่น2ก็ มี52กับ92และ72นะครับ3ชุด ที่เหลือก็จะเป็นหลักหน่วยด้วย1นะครับ เด่นสุดนะครับอยู่ที่52 2ช่องสรุปตัวเดียวกันนะครับ ในส่วน ของหลัก10ชนนะครับ ในส่วนของหลัก10ชนถ้าตัวชนมานะครับ9 4 3นะครับหลัก10 เดี๋ยวแอดเน้นให้นะครับ ก็ สมาชิกก็ ต้อง ใช้ วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับก็ขอให้ ฟังที่ แอดอธิบายด้วยนะครับ ก็มี บางท่านนะครับไม่เข้าใจนะครับดูเฉพาะตัวเลขอย่างเดียวนะครับก็เลย ไม่เข้าใจนะครับ พอรางวัลออกก็มีมาต่อว่านะครับพอดูคลิปไม่เข้าใจนะครับก็ มีนะครับ ก็แอดใจดีนะครับแอดใจดีบล็อกไป8คนนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับ ในส่วนของตัวชนนะครับ943นะครับ3นะครับใครชอบก็ติดไว้นะครับในส่วนตัวของแอดก็ ตัดออกไปนะครับ943ตัวที่เน้นได้นะครับก็จะมี92นะครับเป็นตัวรองนะครับเป็นชุดรอง9241นะครับ943มี9241แค่นี้นะครับ แอดคิดว่ามีแค่นี้52นะครับเด่นสุดชุดเดียว92ตัวรองนะครับ41ชอบตัวไหนเลือกตัวนั้นนะครับ ผิดถูกยังไงก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ วิ่งบนนะครับวิ่งบนแอดสรุปให้วิ่ง 2นะครับให้วิ่ง2 9นะครับ4 5นะครับ3ตัว ก็คือ91 92 41 42 51 52นะครับแต่42เป็นคู่คู่นะครับก็ตัดออกไปนะครับ ก็ในชุดสรุปนะครับก็มีแค่นี้นะครับประมาณนี้ ในช่องนี้สรุปนะครับเด่น52รอง92และ41 52 52 92 41ประมาณนี้นะครับ อ๋อแอดลืมชุดเด่นชนเด่นนะครับชุดเด่นชนเด่น ชุดเด่นชนเด่นนะครับ เด่นชนเด่นมีชุดเดียวนะครับ72เริ่มเยอะแล้วแอดเริ่มเยอะแล้ว <laughs> จะเลือกชุดไหนดีหลายชุดแล้ว นะครับก็เลือกตัวที่ชอบนะครับไม่ชอบก็ มองผ่านไปนะครับ ก็ อยู่ที่ดวงนะครับอยู่ที่ดวง บางทีแอดสรุปเลขไม่เข้านะครับแต่ถ้าดวงดีนะครับท่านไปเลือก จากแนวทางสูตรนะครับก็ อาจจะโชคดีก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็เด่นอยู่ที่52นะครับชุดเดียว52นะครับตัวรองก็92 41และ72ไปนะครับเด่นชนเด่น สูตรระยะสั้นนะครับก็41นะครับเป็นสูตรระยะสั้น นะครับก็ประมาณนี้นะครับ2ตัวล่าง นะครับก็มีอีกสูตรหนึ่งนะครับก็ ใช้เวลาเยอะนะครับใช้เวลาเยอะ เดี๋ยวแอดค่อยลง เพิ่มเติมให้สมาชิกนะครับ ให้สมาชิกแคปไปดูก็ได้นะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ เด่นนะครับสองฝั่งนะครับ ก็มาฝั่งละตัวนะครับซ้ายนะครับซีกนี้นะครับ5ตัวฝั่งนี้นะครับ จับกับ3ตัวฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้จะมี3ตัวนะครับ6 8 0นะครับ2 3 4 5 7นะครับ25นาทีนะครับตอนนี้25นาที แอดจับให้ดีกว่า นะครับ ในชุดนี้นะครับเป็นชุดเด่นนะครับ ชุดที่แอดคัดแล้วนะครับ สูตรเต็ม สูตรเต็มนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดมา เพิ่มเติมให้นะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับผม